สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้หญิงมอจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับหอมแย่นะคะ หอมแย่หรือว่าหอมแย้ ผักสะแงะ หรือว่าผักชีไร่ ส่วนทางเหนือเรียกว่าหอมแย่ หอมแย่เป็นผักที่มีกลิ่นหอมฉุน อยู่ในตระกูลผักชี ยอดอ่อนของหอมแย่นำไปรับประทานเป็นผักสดกับน้ำพริก หรือนำไปปรุงอาหารใส่แกงต่างๆ เช่นใส่แกงแค แกงหน่อไม้ แกงหวาย ใส่ห่อนึ่ง ใส่ยำมะเขือ และมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดค่ะ เนื่องจากผักหอมแย่มีกลิ่นฉุน บางคนก็จะแพ้กลิ่นของมันนะคะ แต่ขณะเดียวกันหมอชาวบ้านก็บอกว่าหอมแย่มีสรรพคุณแก้อาการท้องผูก ท้องอืด ท้องเฟ้อ ขับลม แก้ปัสสาวะขัด ลดความดันโลหิตสูง แก้หอบหืด และช่วยกระตุ้นให้มีน้ำนมในหญิงที่ให้นมบุตรด้วย ลดอาการปวดบวมและบำรุงสายตา ทั้งยังช่วยแก้วิงเวียนอาเจียนและเป็นลม ขับเหงื่อ ขยายหลอดเลือดและกระตุ้นการหายใจอีกด้วยค่ะ หอมแย่เป็นผักพื้นบ้านที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ จริงๆแล้วหอมแย่มีประโยชน์มากมาย และทำอาหารอร่อยด้วย การปลูกก็ดูแลง่ายด้วยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าหอมแย่เป็นผักพื้นบ้านอีกชนิดหนึ่งที่มีประโยชน์มากมาย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์จากการดูคลิปนี้ ไม่มากก็น้อยนะคะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ